เอาสวัสดีครับทุกคนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูนะครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบทั้งแปดคนนะครับจะมาตัดหรือว่าเก็บลูกอะไรนะลูกฟัก
โอ้
เพื่อ ของเราเพื่อไปส่งไปที่ไหนครับตลาดอ๋อตามออเดอร์ใช่ไหมครับโอเคนะครับลูกใหญ่มาก
ย นี่ด้วยเหรอนี่ยังไหม
ดูนะครับมุสตากิมของ
นี่ยังนี่ยัง
ยัง
เรานะครับ
ข้างหลังนู้นข้างหลัง
ข้างหลังนี่เอามามามาตามตามมาตามมาช่างกล้องมาตาม
อย่าดูนะครับเห็นไหม คุ้มเลยนะครับคุ้ม
ใครจะซื้อบอกดาวได้นะคะ
กิมกิม
โอเคครับเห็นไหมครับช่วยโปรโมท
โลสิบห้าบาทโลสิบห้าบาทโลโลเท่าไหร่นะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลสิบห้าบาท
โลสิบห้าบาทนะครับแต่ลูกนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับโอ้โหดูดูนะครับ
ไหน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 ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดูนะครับดูนะครับนี่เนี่ย
ห่างห่างห่างดาวอันนี้ประมาณกี่โลได้นี่
ดูนะพื้นที่ต้นแบบคน อ่ะ
ยังถ่ายให้แป๊บนึง
ประมาณ
อ่ะโอ้โห
สามสี่โล
ห้างถ่ายรูปนะ
ลูกนี้ครับใหญ่ลูกนี้
โอเคโอ้โหตัดเลยครับน้องเกี้ยวโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
โอ้โห ตกอ่ะเก็บในตะกร้า
ดาวอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ซื้อเอาไปตั้งบนนู่นสิ
ดาวอันนี้ได้ไหม
อันนั้นเหรอค่อยก่อนก็ได้
ค่อยก่อนนะ
น้องดาวครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับจะทราบว่าแล้วเรารู้รู้ยังไงคือเราต้องเก็บ เวลาไหนที่เราควร
นู่นนู่นลูกนู่นลูกนู่นนู่นนู่น
ควรตัดอะไรเงี้ยครับ อายุอายุมันยังไงครับ
นู่นนู่น
ก็คือดูที่ดูที่ขน ดูที่ขนอ่ะ
ขน
มันจะเป็น
อ่าลองดูขนตรงไหนฮะ
แหลมแหลม
ใน
เออ
อ๋อ
ใช่ไหม
เนี่ยมันจะเป็นขนก็คือมัน
สังเกตนะครับ
อันนี้อ่อนอยู่นะถ้าขนเยอะไอ้นี่นะ
อ่อนอยู่ แต่ถ้า ใช่แต่ว่าแต่ว่าคือ
อ๋อขนเยอะ
<laughs> แต่ถ้าที่มันมันแก่มันจะเป็นแป้งสีขาวๆอ่ะเหมือนเหมือน
อ๋อถ้า
อ๋อ
ลูกนุ่อ่ะ
อ่า
ถ้าขนเยอะแบบนี้คือว่ายังอ่อนอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เดี๋ยวสังลองจับจับดูเดียวนะครับเป็นไง
มันแหลมแหลม
มันจะ
เอา
นะ
เออ
แหลมแหลมนะโอเค
ไปไปนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต่อมา
โอเคเดี๋ยวยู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 เคยมาเก็บแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วลูกนี้ได้ไหมครับมัน
ตรงนี้ไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้
นี่ยังเล็กยังเล็กเกินยัง
ยังเล็ก
ไม่ได้
เล็กเกิน
ยังเล็กนี่บริเวณบางในบ้านเนาะ
มันเล็ก มันไม่ได้ใช่ไหม
เอ๊ะเขาไม่มา เขาไม่มาอันนี้
แปลว่าโอ้โหแปลว่าใหญ่เว้ย แต่มันไม่
ไปเก็บด้านบนก็ได้ตรงนี้หมดแล้ว
เอาด้านบน ตรงไหนด้านบน
นู่น อันนี้แหนมอันนี้แหนม
เอามา แหนบเอามาทุกคนมาต่อครับน้องดาวว่ามาข้างบนต่อครับมาเก็บข้างบนครับมาเลยนะครับเอาโอเคนะครับลองดูนะครับสภาพ ดูนะครับดูส่วนสองคนนี้นะครับเขาชอบถ่ายรูปนะครับเห็นไหมสังเกตนะครับน้องสองคนเรานะครับ
หมดปั๊บ
นี่ buddy เขาเลยนะครับถ่ายรูป
วันก่อนที่ประจานเราอีกนะที่ว่ากีมมันขุดขุดอยู่ไอเราก็
โน่นนู้นเก็บได้แล้ว
เออเอาโอเคตรงไหนครับ
ไอดาวก็
นู่นมันคือมันแก่แล้วแต่
อ๋อเราไปดูไปดู
ไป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 
ว่ามัน
ไหนครับเชิญครับ
ไหนตัด
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
โอเคนะครับทุกคนมาเลยครับ
เอาตะกร้ามาตั้ม
โอ้โห
ดาวอันนี้เอาไม่ได้ก่อน
แหมเจ้าของสวนก็
ตั้ม
นี่นี่ลูกนี้ลูก
ไม่ยอมนะเจ้าของสวนนะครับ
ตั้มตั้ม
นี่ลูกนี้
ตั้มมาดู
นี่ลูก
ไปซะแล้วตั้มเอ้ย
มันมันต้ม
อ๋อ
เออ
อ๋อกิม
นี่ไหมดาว
พี่จะถามว่าพันนั้นไหม
เยอะยังไม่มีขนเลยนะ
สวยอ่ะ
มีขนเบอร์เลย
เอาลูกนี้ใช่ไหม
มีเพเบอร์
พี่ทำอะไรอ่ะ
นี่ลูกนี้ไหมน้องดาว
อะไรก็ไม่รู้แบบนั้นอ่ะ
น้องดาวลูกนี้ไหม
มันของพี่นะ
ใช่ใช่
ดาวได้ยัง
หน้าชัดหลังเบลอไง
ได้เนาะ
เออของพี่ทำไม่เป็นเบิกของห้างจะให้ทำแบบนั้น
อ่ะตัดตัด
อ๋อแสดงว่าน้องดาวมันต้องเป็นขาวใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องขึ้นแป้ง
อ๋อ
อืมใหญ่มาก
นี่นะครับเทคนิคของเขานะครับโอ้โหกิมหนักไหมกิมกี่กิโลครับ
นี่นี่ลูกนี้ก็ได้นี่
ขึ้นขาวยังอ่ะ
ข้างบนข้างบน
อ่าข้างบนไป
โอเค
เฮ้ยบุเล่ได้ลูก
ไป
โอ้ลูกใหญ่มากเลยลูกนี้ดาวพี่ขอสักลูก
รู้ แล้วน้องดาวนี่ลูกหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่
ดาว
ลูกนึงเหรอ
กี่บาท
ดาวดาวดาว
ครับ
ประมาณสี่สี่โลห้าโลอ่ะ
อ๋อ
มากี่บาทอ่ะ
เออจะเอาลูกนั่นแต่เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคได้ฮะ
จะขายเอยจะ
เฮ้ยใบวังใบวังว่าทุกคนต้องตัดคนละลูก คนละลูก
อืม
นะ โอเคเนาะอืม
ถ่ายแล้วบอกนะ
โอเคนะครับอ่ะไป
ของคนอื่นเรา
อ่าเดินนะครับ ดูนักพื้นที่ต้นแบบของเรานะครับน้องตั้มนะครับเจ้าของสวนที่นี่นั่นเองนะครับเอามาโอเค <laughs> ตั้มครับพ่อตาไปไหนครับ
อ่า
อ๋อขึ้นมะพร้าวไอ้ยะบอกได้ด้วยนะครับ
ได้แล้วเหรอได้แล้วมันเล็ก
นี่น้องดานี่ น้องดานี่
มันไม่มันไม่โตแล้วไง
นี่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 
โอเคนะครับ